รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และบัดนี้นะคะได้เวลาแล้วที่เราจะมาท้าประลองศึก
เพราะเราอยากเห็นทุกๆบ้านรักกันให้คึกคัก
รักกันให้ลึกๆศึกสองบ้าน
ใน แหมยิ่งใหญ่จริงๆครับวันนี้
หัวหน้าคะท่านรองเหรอคะ
หายไปไหนได้ยังไงเนี่ยฮะ
ผมรู้ดีครับหัวหน้า
ทำไมคะ
วันนี้วันเด็กไงฮะท่านรองโกะก็เลยพาลูกแกเนี่ยไปซ้อมละครเวทีที่โรงเรียน
ลูกอ๋อน้องโอมลูกบุญธรรมที่เราเห็นในไอจีในไอจี
ลูกบุญธรรมใช่ นั่นแหละฮะลูกรักของแกเลยครับหัวหน้า
แล้วแล้วไม่มาทำงงทำงานไป
วันนี้บอกว่าทำกันแค่สามคนพอ
โอ้ อ้าวอ้าวแต่ว่าวันนี้วันเด็กเราต้องยกให้เขานะ
ถูกต้องครับหัวหน้า
แล้วลูกเขาหายไปไหนอ่ะ
ลูกเขา ลูกนะฮะ
ทำไมเราทำไมเราไม่ไปวันเด็กกับลูกเราอ่ะ
ไม่เป็นไรหัวหน้ากลับไปเลยก็ทำกันแค่สองคนพอแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปหาน้องมอน
ลูก
ลูก
อ่า
ลูกเอาไปไปไป
ลูกชาย
นิว
กันให้หมดไป
เออ
ไป
เอาละเว้ยเฮ้ยวันนี้ ทำรายการคนเดียวแล้วล่ะรับรอง ไม่มีใครมาดูเราแน่ๆเลยเนี่ยหัวหน้ากลับมาก่อน
โอเค
จะบ้าหรือไงฮะ
โอเค
เออเหงาเลยนะเนี่ย
นี่
เห็นไหม
ออกไปหมดอย่างนี้เหงาเลยอ่ะ
แต่หัวหน้าค่ะวันนี้ต้องขอบอกนะคะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยน่ารักมาก
ค่ะ ใช่แล้ว
เป็นเด็กน้อยที่น่ารักหล่อมาก
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ไอ้ไอ้ผู้ชายมาหล่อๆแม้แต่เด็กก็ไม่เว้นน่ะ
มันยังไงเนี่ยฮะ
เราน้องเขาจะได้
เฮ้ยเด็ก
จะเลี้ยงต้อยหรือเปล่า
เติบโตขึ้นมา
น้องสิบเอ็ดขวบเองนะคุณเลขา
อุ๊ยนิดหน่อยค่ะ
อยากรู้จังเลยหัวหน้าน้องคนเนี้ยเป็นใครเนี่ย
ขอพบกับน้องวันเฉลิมกับคุณแม่ค่ะ
เชิญค่ะ
วัน โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
สวัสดีครับลูกสวัสดีนี่นี่ตายแล้วน้องวันเฉลิมสุดหล่อของเรานี่เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
คุณลำยอง
ตาเอ
คุณลำยอง
ตาเอ
คุณลำ
ตาเอ เดี๋ยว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 นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอโหลก่อนได้ไหมคะ
อืม
อะไร
แกนี่แกเป็นใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลำยองวางน้ำลิ้นจี่ลงนิดนึงได้ไหมคะ
อันนี้จะนางลิ้นจี่
อะไรมันคืออะไรคะ
ที่เลี้ยงลูกน้ำฉัน ฉันหารายได้กับกันเพราะลูกน้ำขาย
ลำยอง ฉันทนดูแกมานานแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่แกมาติดเหล้าแบบเนี้ย จำฉันได้ไหม ฉันเป็นใคร
พี่สัน
ใช่ ลำยองอย่าลืมสิจ๊ะ วันนี้คือวันเด็กนะเนี่ย แล้วที่เองมาทำแบบเนี้ย เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเด็กและก็สังคมเข้าใจหรือเปล่าฮะ
นี่มันลูกฉันนะ
ฉันรู้ วันเฉลิม
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ไอ้วัน อ๋อ นี่เอ็งมาบอกชาวบ้านชาวช่องใช่ไหมว่าแม่เป็นคนอย่างเงี้ย
วันเปล่านะครับ
เอ็งไม่ต้องโกหก ทำไมจะเอ็งแล้วใครจะพูด ไอ้วันไอ้ลูกอกตัญญู ไอ้ลูกอกตัญญู
แม่ตีวันให้ตายแล้วก็ได้นะครับ แต่แม่อย่าเรียกวันว่าลูกอกตัญญู แม่เลิกเหล้าเถอะนะครับ
ไม่เลิก เลิกเล่าได้ไง เลิกเล่าแล้วคนอื่นก็จะฟังเรื่องได้ไงวะ
เอาพอได้แล้วพอแล้วเดี๋ยว มาต้อนต้อนต้อนรับแขกรับเชิญของเรากันก่อนค่ะน้อง
ใช่
น่ารักมาก
ยอสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องยอสตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าโด่งดังมากๆแรงจริงๆกับวันเฉลิมตอนเด็กนะครับ
แรงจริงๆธรรมดา ดาราเด็ก
นี่ถือว่าหน้าตาใสแล้วก็หล่อมากเลยนะฮะแต่ว่าพี่ตั๊กเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันนะฮะ
ใช่
ค่ะ
ตอนที่น้องยอดเนี่ยไป casting เรื่องเนี้ย
เอ
casting มากี่ครั้งครับผม
อยากไหมครับ casting
เออ
สามครับ
casting ไง
สามครั้ง
สามเลยเหรอครับแล้วเวลาบางบางคนคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะเอ๊ะเวลาไป
ครับ
casting หรือไปทดลองบทว่าเพื่อจะรับเข้าทำงานการทำงานเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างต้องบอกชื่อนามสกุลหรือว่าต้องมีแสดงแบบหลายๆบทบาทอารมณ์ไหม
มีไหม
ให้แนะนำชื่อครับแล้วก็ส่วนสูงน้ำหนักแล้วเขาก็จะให้เล่นบทของเขาเลย
ลองดูลองดูกล้องกล้องกล้อง
อ๋อโอเคโอเคโอเคสมมติว่า
ต้องลองดูแล้วล่ะ
สมมติวันนี้มา
กล้องนี่อ่ะอ่ะเนี่ยวันนี้มา cast
วันนี้มา cast เดี๋ยวพี่โก้จะเป็นคน cast นะครับ
อ่าพี่กบ
อ่ะพร้อม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยงสิงห์วงศ์นิดนนท์ครับชื่อเล่นชื่อยอดครับอายุสิบเอ็ดปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามครับ
เสียใจ เสียใจมาก ทำไมแม่ทำกับเราแบบนี้ เรารักแม่ เราทำทุกอย่างเพื่อแม่ แต่แม่กลับมาเป็นแบบนี้จริงๆแล้วนี่นี่ต้องบอกว่านี่ถือว่ายังไม่ไม่ผ่านนะนี่เนี่ยน้องยอมมานี่
ยังนะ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 
ต้องดูพี่ตั๊กครับ
อ่าต้องดู
หนูต้อง
อ่าดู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 
หนูต้องมี inner ให้มากกว่านี้
สมมติแนะนำตัวกล้อง
สวัสดีครับผมเองท่านผู้ชมตั๊กบริบูรณ์จันเรืองไง อายุเท่าไหร่เลยครับผมไม่บอกครับผมไป search หาดูได้ใน Google อ๋อแล้วคุณจะรู้เองว่าผมนั้นเป็นใคร วันนี้ผมมาเต็มต้องแบบนี้นะรอบหน้านะ
เดี๋ยวลองดูลองดูลองดูอ้าวลองดูเป็นจิโกจิโกอย่างงี้อ้าว
เวลาไป casting เนี่ยเออ อย่าเหมือนใครโลกอย่าเหมือนใคร
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยงศิลป์วงศ์นิดนนท์ครับ
เออ เออ
ถ้าเกิดอยากรู้ผมนะครับไปถามคนข้างบ้านดูครับ
เออ เออ
จะรู้ครับ
เออ อ้าว
casting รอบหน้าตามแบบลูกรับรองเลย
เออ
เป็นไง
ไม่ได้งานอีกแล้ว
บอกได้เลยว่าอันนี้เป็นเด็กที่แบบว่าเราบอกปุ๊บนี่แสดงว่าเด็กคนนี้มีศรีนครินทร์เยอะ
เออ ใช่
จะอะ ศรีนครินทร์อะไร
พัฒนาการ
พัฒนาการ เงยมานิดนึง เออ
แต่ว่านี่หัวหน้าหนูอยากจะให้หัวหน้าดูเด็กสร้างคนนี้
เอาเอายังไม่ยัง casting ยังไม่จบอ่ะเนี่ย
casting ขอ casting นิดนึงเสียใจ
เอาเอาเอาบอก
ขอบอกกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ว่า
ลองตาแลบแป๊บไป casting มา เด็กๆแบบนี้เลยน่ารักแบบนี้เลย
อ่า
แต่ว่าเตี้ยกว่านี้หน่อย รอบเดียวผ่านเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เล่นอารมณ์ได้หมดเลย
จริงป่ะ
ร้องไห้เสียใจดีใจได้หมดเลย
สมมติว่าวันนี้คุณเป็นวันเฉลิม ย้อนกลับไปในเวลายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
อายุสิบเอ็ดขวบ
อ่า
ตอนนั้นจำได้เลย
รู้สึกเสียใจ
โอ้ย
ทำไมแม่ถึงกินเหล้า
แม่ครับอย่าดื่มเหล้าเลยนะครับแม่ขวัญเป็นห่วงแม่ครับ
เสียใจที่สุด
โอ้ยเสียใจมากเสียใจมาก
เขามองไปทางซ้ายมองไปทางซ้าย
และช่วย
นั่นแม่กำลังเดินข้ามถนนแม่จะถูกรถชนเขาตกใจมาก นี่เป็นไงเป็นไงตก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 ใจมากตกใจมาก
อารมณ์ต้องมาลูก
หันไปทางขวา เขาเห็นหลวงตานี่หว่าหัวเราะใส่หลวงตา
หลวงตา
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหันมาทางแม่แม่จะข้ามถนนอย่าแม่
อย่าแม่อย่า
เสียใจมาก แม่ต้องตายแน่ๆ
อย่าแม่ระวังรถกำลังจะมาแล้วแม่
หันไปทางขวา พ่อสันเดินมาหัวเราะใส่
พ่อตาย
เดี๋ยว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 
ยังหล่อเหมือนเดิม
วันเฉลิมเป็นบ้าเปล่าเนี่ย ฮะอะไรเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นบ้าหรอก
เป็นไร
มันเป็นบ้าครับผม
ถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าเก่งถือว่าเก่ง
ถือว่าได้อารมณ์มันต้องไปนะลูก
วันนี้อย่างที่หัวหน้าบอก พามาด้วย
อืม
คุณพ่อคุณแม่เหรอปกติมาเป็นครอบครัวนะ
ไม่ใช่ วันนี้พาใครมาครับ
พาเป็นพี่ที่ดูแลครับ
ครับ
ครับ แล้วก็พี่ผู้จัดการครับ
พี่ผู้จัดการอ่ะไปพบกับเขากันเลยไหม
อ๋อ ค่ะ
คุณโจ้คุณโอค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านไหนท่านไหนคุณโจ้คุณโจ้
พี่โจ้ครับโจ้เป็นผู้ดูแลน้องครับ
ค่ะ
ค่ะโอก็แบบว่าเป็นผู้จัดการคอยดูน้องเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลามีงานติดต่อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวก่อนครับพักเรื่องคุยกันไปสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะมารู้กันแน่นอนแต่ตอนนี้ถึงศึกแรกของเราแล้วกับศึกที่มีชื่อว่า
ศึกดวล
ดวลใหม่
มาเลย ยอดนะครับผมจะต้องเลือกมาว่าจะทำศึกกับใครในทีมบ้านบึ้มของเราจาก
น้ำปลาแท้ตาปลาหมึก
ชาอูหลงทีพลัส
เอ ไอ เอส สาม จี
โยเกิร์ตดัชชี่
ผลิตภัณฑ์ ซี พี
วิกซอพลัส
ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
เครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์
โฟมล้างหน้าฮันนี่วี บี เอส ซี
โดบโรออน
อ้าว น้องยอดก่อนเลยไหม
ผมก่อนเลยครับ
ผมก่อนเลยนะคะน้องยอดเลือกเลยค่ะว่าจะต้องทำศึกกับใครเลือกเลย
น้ำปลาแท้ตาปลาหมึก
สองสาม
ว้าวเจอพี่คนสวย
เพลงอะไรครับหนึ่งสองหรือสามดี
หนึ่งสองหรือสาม สองครับเบอร์สองนะครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
สิงโต